ทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั้นก็คาดหวังการเกี่ยวกับการประชุมของ โอเปก Plus ว่าจะมีการปรับลดกำลังการผลิตต้องรอติดตามกันในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หรือว่าสัปดาห์หน้านะคะ ดังนั้นภาพรวมต่างๆเหล่านี้จะส่งผลต่อการลงทุนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนารองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ไอ วี Global จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ หุ้นไทยวันนี้ก็บวกได้นิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ เริ่มกลับมาสดใสได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็มองว่าเป็นการไต่ระดับเป็นไปในเชิงที่เป็นทางด้านบวกนะคะ แต่ว่าจะใช้คำว่าไต่ระดับก็คือค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นไปอะค่ะ
ครับ
ก็จะพบว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมีการ rebound กลับ แล้วก็ยืนเหนือกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ได้เป็นวันที่สี่นะคะ
อืม
แล้วก็จุดปิดของเมื่อวานนี้ถือว่าดีที่สุดในรอบสี่วันด้วย แล้วก็เราคาดการณ์ว่าในรอบของวันนี้ เซ็ต Index เองจะมีการไต่ระดับเข้าหาระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดอะค่ะแล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึงระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด ทีนี้ปัจจัยที่เอื้อนะคะสำหรับตลาดก็ยังคงมาจากเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ย เพราะว่าตัวของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดเองเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในกรอบเดือนธันวาคม แล้วก็จะคงอัตราดอกเบี้ยยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมในปีหน้า แล้วก็ก่อนที่จะปรับลดในเดือนพฤษภาคมของปีหน้านะคะ ก็เลยทำให้ตัวของ bond yield แล้วก็ตัวของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังมีการอ่อนค่าต่อค่ะซึ่งความหมายก็คือว่าตัวตลาดที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นเนี่ยก็น่าจะเริ่มเกิดการฟื้นตัวกลับนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วกับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าตัวเลข จี ดี พี ของไทยเมื่อวานนี้จะพบว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะในไตรมาสสามเนี่ยตัวเลข จี ดี พี ของเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดคาดการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ที่ระดับประมาณ สอง ไปถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้พอประกาศผล จี ดี พี ไตรมาสสามออกมาแล้วตลาดแทบจะไม่ค่อย reflect เป็นไปในเชิงลบสักเท่าไหร่นะคะทีนี้เราก็มองว่าอาจจะมาจากส่วนหนึ่งก็คือตลาดลงมาค่อนข้างเยอะในรอบตั้งแต่สิงหาจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเป็นการทรงตัวประกอบกับเทรนด์ดอกเบี้ยมันมีแนวโน้มที่จะไปทางด้านพักตัวก็จะทำให้เกิดการคาดการณ์ว่ากนง.ในบ้านเราที่จะมีการประชุมในกรอบสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยน่าจะมีโอกาสต่อการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ตัวของตลาดมีแนวโน้มไต่ระดับไปทางด้านบวกแล้วก็ท้ายที่สุดคือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะมีการ rebound กลับมาจากปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ทำให้หุ้นกลุ่มของพลังงานน้ำมันเนี่ยเริ่มมีการฟื้นกลับแล้วก็เป็นกลุ่มที่มี market cap ใหญ่ซึ่งก็จะทำให้ตัวของตลาดนี้ยังคงทรงตัวทางด้านบวกได้ต่อค่ะ
ค่ะ ในทิศทางที่ตลาดเนี่ยทรงตัวในทางด้านบวกเนี่ยนะคะ พี่ก๊อฟมองกรอบเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
คือกรอบด้านบนจะยังอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็กรอบแกว่งใหญ่ๆ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด ซึ่งจริงๆกรอบนี้เราให้การคาดการณ์มาประมาณ สี่ วันแล้วแหละ ตั้งแต่ SET Index มีการ rebound กลับและขึ้นมายืนที่จุดนี้นะคะ ทีนี้ในลักษณะของตลาดเนี่ย คือตลาดตอนนี้ที่แกว่งอยู่ในกรอบนี้จริงๆยังเป็นการแกว่งแค่ sideway เนี่ยกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง ตลาดจะมีการเลือกสองทางคือเบรกขึ้นหรือไม่ก็เบรกลง ไอ้ตัวเบรกขึ้นก็คือยืนเหนือกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด ก็ถ้าเบรกขึ้นไปมันจะมี upside อีก สามสิบ จุดอะค่ะ
ครับ
ไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด ซึ่งเราให้น้ำหนักว่ามีโอกาสที่จะไปทางด้านของการเบรกไปทางด้านบวกมากกว่า เพราะว่าจากการสะท้อนตัวเลข จี ดี พี ที่ต่ำกว่าคาดของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เนี่ย ตลาดเองสะท้อนไปในทิศทางที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ตอบรับเชิงลบมากนักอะค่ะ ก็เลยทำให้คาดการณ์ว่าตลาดน่าจะค่อยๆไต่ระดับไปทางด้านการเบรกกรอบเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดมากกว่าค่ะ
อืม สั้นๆครับ ถ้าใครอยากลงทุนช่วงนี้มีหุ้นแนะนำไหมฮะ
ก็จะเป็นหุ้นกระจายตัวนะคะ อย่างวันนี้ที่เราแนะนำก็จะมี เอ ดับเบิลยู ซี มี Mint มีอมตะ แล้วก็มีไทยออยล์ ส่วนใหญ่อยู่จะธีมเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของหุ้นในเชิงของการ rebound กลับ แล้วก็
ครับ
อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของทางด้านการท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องของน้ำมันด้วยค่ะ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณวิริยานะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ